สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับจังหวัดจันทบุรี หรือของดีจังหวัดจันทบุรี เมืองเล็กๆ ที่มีเสน่หาอันมากมายซ่อนเอาไว้อยู่ค่ะ จันทบุรีนะคะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออก มีทั้งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีวิถีชีวิตของชุมชนที่เรียบง่าย และแน่นอนค่ะ ของดีที่ขึ้นชื่อ ใครนักท่องเที่ยวคนไหนมาและต้องห้ามพลาด อันดับแรกนะคะหนีไม่พ้นผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีค่ะ จันทบุรีนะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผลไม้ของไทย โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความหอม หวาน มัน และมีกลิ่นที่ไม่ฉุนจนเกินไป และอีกทั้งยังมีเงาะ มังคุด ลองกอง และสละ ที่สดใหม่จากสวน แน่นอนค่ะ ใครมาเที่ยวในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน บอกเลยว่าฟินสุดๆ เพราะทางสวนของจันทบุรีนะคะ ส่วนมากจะเปิดให้เข้าไปชิมได้ตามสวนเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ อัญมณีและพลอยค่ะ ที่นี่นะคะ ถือเป็นศูนย์กลางของการค้าอัญมณีและพลอย อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ โดยเฉพาะพลอยแดงหรือพลอยทับทิมสยามค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ และถ้านักท่องเที่ยวคนไหนนะคะ อยากมาเดินชมเล่นตลาดพลอยนะคะ มาได้วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ได้เลยค่ะ จะได้เห็นการซื้อขายพลอยกันจริง ๆ และยังอีกทั้งยังมีเครื่องประดับหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เลือกซื้อกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นอาหารพื้นบ้านของทางจังหวัดจันทบุรีค่ะ จันทบุรีนะคะมีเมนูอร่อยอร่อยมากมาย เช่นก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว น้ำซุปที่กลมกล่อม หรือจะเป็นหมูชมวง อาหารพื้นบ้านที่เอานำใบชะมวงมาปรุงกับหมูสามชั้น มีรสชาติเปรี้ยว หวานมันลงตัวค่ะ และอีกทั้งยังมีอาหารทะเลสดๆ ให้เลือกชิมมากมายค่ะ เพราะที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ใกล้ทะเลค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามค่ะ เช่น น้ำตกพลิ้ว ซึ่งเราเชื่อนะคะว่าทุกคนก็เคยได้ยินกันมาบ้าง น้ำตกพลิ้วนะคะ จะมีปลาพวงจำนวนมาก หรือจะไปเที่ยวทะเลหาดทราย เช่นหาดเจ้าหลาว หาดแหลมสิงห์ค่ะ มีน้ำใสๆให้เดินเล่น มีชายหาดให้เดินชิลๆ และมีอาหารทะเลที่อร่อยอร่อยมากมายและสดใหม่ค่ะ หรือจะขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ เพื่อไปไหว้สักการะพระบาทหลวงค่ะ ชมวิวธรรมชาติแบบ 350 องศาไปเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งนี้นะคะจะลืมไปไม่ได้เลยคือคนจันทร์ที่น่ารักและเป็นมิตรค่ะทำให้จังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ ไม่ใช่แค่เมืองที่เป็นเมืองทางผ่านค่ะ แต่เป็นเมืองที่น่าหลงใหล และอยากทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยือนได้อีกครั้งค่ะ และถ้าทุกคนนะคะมีโอกาสนะคะ อยากให้ทุกคนมาชวนชิมอาหารของจังหวัดจันทบุรี มาสัมผัสเสน่ห์ของจันทบุรีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย